สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเจี๊ยบสวนธงชัยสวนสมรมนะคะ จะมารีวิวเจ้ากล้วยตัวนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ บอกว่าเขาคือกล้วยนาค แต่หลายๆคนก็บอกว่าไม่ใช่นะคะ ส่วนตัวไม่รู้ค่ะนะคะ แต่ถ้าถามจากแหล่งที่มาคนที่ให้มานะคะ เขาก็ไม่มั่นใจว่ากล้วยนาคหรือกล้วยหอมแดงอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเจี๊ยบจะชิมนะคะ แล้วก็เล่าให้ฟังว่ารสชาติมันเป็นยังไง แล้วทุกคนว่ามันควรจะเป็นกล้วยอะไรนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจี๊ยบจะชิมนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นสุกมาสีจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตอนที่ไม่สุกเป็นแบบแดงคล้ายๆช้ำเลือดช้ำหนองเลือดหมูนะคะ แต่พอสุกออกมาก็จะเป็นสี อันในกล้องมันจะเห็นไม่ชัด แต่ตัวจริงของเขานะคะ เป็นสีแบบ สีอะไรอะสีแดงออกส้ม นะคะ สีแดงออกส้มแหละนะคะ เป็นสีแดงออกส้ม นะคะ เดี๋ยวมาชิมดูว่ารสชาติจะไปในทางไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวชิมให้ดูกันเลยนะคะ เนื้อข้างใน เนื้อข้างในนะคะ เนื้อข้างในทุกคน เนื้อข้างในจะเป็นสี อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ ในกล้องอาจจะเห็นเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ แต่จริงๆในกล้องเจี๊ยบมองมันจะเห็นเป็นสีเหลืองนะคะ ทุกคน แต่จริงๆเนื้อเขาจะเป็น ออกส้มๆนะคะ ในกล้องอ่ะแน่นอนเห็นเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ที่ตัวจริงเขาจะออกส้มๆนะคะ ไม่ได้เหลืองนะคะ เป็นสีออกส้มๆนะคะ กลิ่น น่าจะคล้ายกล้วยไข่เนาะ หรือเปล่า คล้ายกล้วยไข่มั้ง <laughs> ใช้คำว่ามั้งนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ชิม ไม่เหมือนกล้วยหอม ไม่เหมือนกล้วยไข่ เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนกล้วยหอมไหม ไม่นะ เหมือนกล้วยไข่ไหมก็ไม่นะ เดี๋ยว เนื้ออร่อยอยู่ รสสัมผัสเนื้ออร่อยอยู่นะคะ เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าก็บอกไม่ถูก คือในกล้องอ่ะแน่นอนทุกคนเห็นเป็นสีเหลืองแน่ เพราะเจี๊ยบมองจากในกล้องเจี๊ยบเห็นเป็นสีเหลืองนะคะ แต่มองด้วยสายตาจริงๆ เขาไม่ได้เป็นสีเหลืองนะคะ ทุกคน เขาเป็นสีแบบ ออกไปในทางส้มอ่อนๆน่ะนะคะ ออกไปในทางส้มอ่อนๆ แล้วรสชาติ เอาใหม่อีกที เนื้อนุ่มละมุน มีความในไส้เหมือนจะ รสสัมผัส ตรงช่วงของไส้ จะไปในทางของกล้วยน้ำว้า ก็เหมือนกล้วยหอม แต่ไม่หอมแบบกล้วยหอม ไม่รู้ว่า บอกไม่ถูก <laughs> สรุป ก็บอกไม่ถูกอยู่ดีนะคะ ว่ามันไปทางไหนกันแน่ ไปทางกล้วยไข่ก็ไม่ใช่กล้วยน้ำว้าก็ไม่ใช่กล้วยหอมก็ไม่ใช่ มันก้ำกึ่งหมดเลย มันก้ำกึ่งหมดเลยนะคะ แต่ถามว่าโอเคไหม โอเคนะ เหมือนจะติดฝาด ให้รู้ว่ามีฝาดนิดนิดนิดๆค่ะ นิดนิดๆแค่พอรู้ว่าติดฝาด แค่พอสัมผัสได้นะคะ แต่พอกินเข้าไปไม่ได้ฝาดนะ ไม่ได้ฝาด กินจนจะหมดลูกอะ ยัง บอกไม่ได้ว่ามันไปทางไหน มีเปรี้ยวไหม ถ้าใช้ความรู้สึกสัมผัสลิ้นที่ ถ้ามันจะออกใช้คำว่าออกเปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆ ฝาดก็นิดๆ ออกน้ำว้า ออกหอม ออกไข่หมดเลย มันจะหมดลูกกันนะ ยังบอกไม่ได้ว่าเหมือนอะไร นั่นแหละ ถ้าถามว่าเหมือนอะไร กล้วยไข่ก็ไป กล้วยน้ำว้าก็ไป กล้วยหอมก็ไป แต่เนื้อมันแน่ๆอย่างที่บอก สีส้ม เนี่ย มองเห็นแบบเนี้ย ย้ำอีกทีนะคะ สีไปในทางอมส้ม ไม่ใช่เหลืองนะ ไม่ใช่เหลือง ทุกคนอาจจะเห็นเป็นเหลือง แต่มองแบบนอกกล้องอะ่ะ มันคือไปในทางส้มนะคะ ส้มอ่อนๆนะคะ กินจนหมดลูกแล้ว <laughs> อร่อยไหม ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ไม่ได้หอมเด่น เหมือนน้ำว้าแหละ เหมือนไข่ เหมือนหอม เหมือนหมดเลย เหมือนสามอย่างเลย สรุป เนาะ แต่กล้วยอะไรไม่รู้เหมือนเดิม เนื้อนุ่มละมุน ได้อยู่ ถือว่าเป็นกล้วยที่ ถ้าปลูกไว้กินได้อยู่ ก็ให้ว่า เหมาะสำหรับเป็นกล้วยกินนั่นแหละ ถ้าแปรรูปไม่รู้เหมือนกันจะแปรรูปเป็นอะไรยังไง ยังไม่เคยลอง แต่ถ้ากินเอามาปลูกไว้กิน ได้ไหมรสชาติ ได้อยู่ ไม่ได้ขี้เหร่ ถ้าให้สเกลแบ่งครึ่งอร่อยกับไม่อร่อย ให้ไปในทางอร่อยค่ะนะคะ ให้ไปในทางที่เรียกว่าอร่อยสำหรับคนบริโภคกล้วยนะคะ คนไม่ชอบกล้วยก็แล้วแต่ แต่ถ้าคนชอบกล้วยบอกเลยว่าไปในทางที่เรียกว่าอร่อย แต่ว่า แล้วแต่เนาะลิ้นเขาเรียกว่าอะไร ความรู้สึกในรสสัมผัสแต่ละคนอะรู้สึกย่อมไม่เหมือนกัน แต่อันนี้จะพูดแบบในความเป็นกลางเลยแบบไม่ได้พูดในความว่าชอบหรือไม่ชอบนะคะ แต่ว่าเป็นคนกินกล้วยได้ แต่ไม่ได้แบบว่าเป็นคนชอบกินกล้วยนะคะ ก็พูดในแบบความกลางๆ ถ้าใครสนใจนะคะ เราก็สงสัยว่า <laughs> มีหลายคนถามมาไง รสชาติเป็นยังไง กล้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สรุปแล้วก็คือตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันมีอยู่ในสองทาง ก็คืออีกกลุ่มหนึ่งบอกว่ากล้วยนาคอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าไม่ใช่นะคะ ส่วนคนที่ให้มาก็บอกว่าไปในทางกล้วยหอมแดงนำเข้ามาจากต่างประเทศอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้นะคะนี่นะคะ ลูกเขาก็ยาวประมาณนี้แล้วเครือหนึ่งไม่ได้ดกนะคะ เครือหนึ่งมีแค่5หวีนะคะ มีแค่5หวี แล้วก็อันนี้เป็นหวีที่เขาเรียกว่าภาษากล้วยก็คือตีนเต่า เป็นหวีสุดท้ายหวีน้องเล็กนะคะ ลูกก็จะเล็กนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหวีทั่วๆไปลูกเขาจะยาวและใหญ่กว่านี้ทรงลูกเขาเป็นไปในทางแบบกล้วยไข่บกกล้วยหอมนะคะกูเรื่องกล้วยมาช่วยตอบอีกครั้งนะคะ ว่ามันควรจะเป็นกล้วยอะไรนะคะก็นะคะ มาให้ดูนะคะ มารีวิวให้ดูนะคะว่ากล้วยอะไรไม่รู้แต่ก็รสชาติถ้าจะปลูกไว้ติดสวนกินได้ ไปในทางที่เรียกว่าอร่อยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ให้ด้วยยืนยันว่ามันคือกล้วยอะไรกันแน่นะคะ แล้วก็ฝากนะคะ กดติดตามช่อง YouTube ธงชัยสวนสมรม เพื่อเป็นกำลังใจให้สวนธงชัยสวนสมรมด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ